ด้วยค่ะ
อ๋อถึงกระโดดดัง
หากเราคิดอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นทางสู่ความสำเร็จ หากเราคิดจะทำให้เสร็จ อย่าพูดเท็จกับตัวของเรา อย่างน้อยเราควรต้องดู เพื่อจะรู้ว่าดีหรือไม่ หากต้องทำและเบียดเบียนใคร ไม่ทำ เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน เมื่อสรรเสริญคือความยิ่งใหญ่ เมื่อชีวิตคือการก้าวไป จะดับไว้ทำดีได้ดี ตอกย้ำทำดีได้ดี สิ่งนี้ ที่เป็นศักดิ์ศรี รู้แล้วทำดีเข้าไป ถึงไหน ก็ไม่มีโง่ เกิดเป็นคนคนโง่ทำดีโอ้โหได้ดี หากปัญหายังมาสูงอยู่ เท่ากับรู้ความดีนั้นห่าง หากไม่คิดจะทำเสียบ้าง ไม่มีทางทำดีได้ดี เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน เรื่องสรรเสริญคือความยิ่งใหญ่ เมื่อชีวิตคือการก้าวไป ประดับไว้ทำดีได้ดี
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆของเราด้วยนะคะน่ารักมากเลยนะคะค่ะคุณครูช่วยดูหน่อยลูกๆของเราจะไปรับ รางวัลแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะจากการแสดงชุดนี้นะคะจะเห็นว่าลูกๆเราได้เคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะเพื่อให้เขาสามารถใช้ประสาทสัมผัสในการเคลื่อนไหวร่างกายและก็การทรงตัวโดยการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ค่ะเสียงดนตรีดังแว่วๆมาอีกแล้วการแสดงลำดับต่อไปก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนักเรียนอนุบาลสองนะคะตอนนี้ที่เดินทางเข้ามาถึงบริเวณงานแล้วนะคะขอให้ท่านผู้ปกครองนะคะพาลูกๆของท่านนะคะมาด้านหลังเวทีด้วยนะคะนักเรียนชั้นอนุบาลสอง